สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช เป็นประจำทุกวันสำหรับในคลิปสรุปผลรวมฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียง แนวทางและการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางเมื่อวานที่ผมวางไว้ให้นะครับนะครับ เมื่อวานไม่มีไลฟ์สด แล้วก็นะครับผม เพราะว่าผมไปร่วมงานวันสัตตนาคาลำลึกที่องค์พระธาตุพนมนะครับผมกลับมาเมื่อคืนนี้ก็ตีสี่กว่านะครับผมนะครับ ก็นอนได้งีบหนึ่งครับผมก็ขึ้นมาทำคลิปเพราะจะออกไปทำงานนะครับผมนะครับจึงพูดให้พี่น้องฟังนะครับผมเอาละครับทีนี้เราก็มาดูโหมดของแนวทางกันครับ เมื่อวานผมวางสายลูดสายออกกำลังกายสายตัวช่วยไว้ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด นั้นเข้ามาที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์กิจ เจ็ดเจ็ดกานะครับ สี่เจ็ดพัดนะครับ เจ็ดเข้าไปสาอ่าเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งนะครับ แปด ครับ แปด เข้าไปที่ หกแปดกิจ แปดห้ากา แปดสามวี แปดหกสานะครับ แปด เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ครั้งครับ เก้า ครับ เก้า เข้าไปที่ สองเก้าพิ เก้าเก้าพินะครับ เก้า เข้าไป สาม รอบครับ แปดบวกสาม เป็น สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ครั้งใน เจ็ด หน่อยครับผม นี่ครับผม คือตัวช่วยสายลูดสายออกกำลังกายนะครับผม ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้เป็นอย่างดีในแต่ละวันนะครับผมนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่านะครับผมผมทำสถิติให้แค่เจ็ดหน่อยนะครับผม ส่วนพี่น้องนะก็นำไปใช้ได้กับหน่อยทุกหน่อยนะครับนะครับ ตลอดทั้งวันเจ็ดหน่อยนั้นผมทำสถิติให้ที่ฮานอยกิจฮานอยกาฮานอยพิ ฮานอยปก ฮานอยวีฮานอยสาฮานอยพัดเจ็ดหน่อยนะครับผม ส่วนพี่น้องก็นำไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานในเจ็ดหน่อยผมคัดให้นะครับจากสิบสองคู่เจาะนี้คือวางไว้ตลอดทั้งวัน แต่ในเจ็ดหน่อยผมคัดให้ นะครับคือตรงที่ขีดเส้นสีชมพูนี้สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นสายประหยัด นะครับ สายออกกำลังกายผมวางไว้ชอบมากนี่คือสายประหยัดที่ทำให้เป็นพี่น้องนะครับเจ็ดก็เข้าไปสี่ครั้ง แปดก็เข้าไปสี่ครั้งนะครับ นะครับเท่ากับแปด แปดครั้งนะครับสายประหยัด นะครับ ส่วนนะครับผมคู่เจาะคู่เน้นหกคู่เจาะที่คัดมาจากข้างบนก็เข้าไปที่สี่เจ็ดพัดนะครับ ถ้าดูจากนะครับแนวทาง ตรงนี้แล้วนะครับผมก็เป็นประโยชน์อย่างดียิ่งนะครับผมดีมากนะครับ ของเมื่อวานสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามช่องเลขราชอยู่นะครับ นะครับผม ทีนี้เรามาดูแนวทางของวันนี้ครับ นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด กันยายนหกแปดนะครับ วางรูดไว้นะครับ นะครับในตัวเดิมครับเหมือนเมื่อวานนะครับเจ็ดแปดเก้า สายออกกำลังกายนี้นะครับพี่น้องต้องยึดสายออกกำลังกายไว้นะครับเพราะว่า นะครับเข้าดีเป็นอย่างมากนะครับผมส่วนคู่เจาะนั้น ก็ทำสถิติเองนะครับผมผมก็คัดให้อยู่นะครับผม นะครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นดูนะครับผม มาดูคู่เจาะครับมีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ชอบมาก เหมือนปากกาจะหมดหมึก ผมคัดมาจากข้างบนนะครับเจ็ดกับแปด นะครับเจ็ดกับแปด ก็สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ นะครับผม สามเจ็ดข้างบนนี้ สามแปด ห้าเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ครับผมสำหรับแนวทาง ฮานอยของวันที่ยี่สิบเจ็ดก็มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับ นะครับกลับมานะครับผมผมจะมานั่งคำนวณนะครับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาก็เข้าชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะครับเข้าชุดเต็มทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ก็ถือว่าสูตรก็ ยังใช้ได้พร้อมทั้งเข้านะครับสายออกกำลังกายนะครับ นะครับชุดเต็มก็เข้าแบบนี้ครับ เข้าไปที่ แปดห้าห้าแปดนะครับ ที่ผมไปคัดเอาเก้าเพราะว่าตรงนี้ครับ นี่ครับ มีสูตรหน่วยที่มัน หลุดไปนะครับผมนะครับเขาเลยไปชนเก้ากับสามนะครับมีแปดอยู่ครับหนึ่งสูตรนะครับ แต่หลักสิบหลักสิบเรานั้นนะครับผมเข้าไปที่ห้าบนนะครับพอผลที่ออกก็คือแปดห้า ครับแต่ก็มีแปดห้าอยู่ในชุดเต็มนะครับ ส่วน นะครับ ล่างครับ ล่างครับผมเรามีนะครับผม นี่ครับสิบก็คือหกนะครับชนนะครับผมแต่สูตรที่สามนั้นหลุดนะครับสูตรที่สามนั้นหลุดนะครับไม่มีหกนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็นะครับหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยเราเข้าไปที่ นะครับ นะครับหลักร้อยนะครับผมนะครับหลุดไปสูตรหนึ่งนะครับไปเข้าตัวเด่นกับหลักร้อยนะครับผมคือเก้าตรงนี้ นะครับ แต่สูตรเต็มของเรานั้นเข้าที่เก้าหกนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่านะครับผม สูตรของเรานั้นนะครับไม่ได้หลุดโผใดๆนะอ่าส่วนสรุปนะครับผมสรุปให้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ข้างบนรูดเก้านะครับรองห้านะครับก็ เข้าเก้าล่างนะครับแล้วก็ห้าบนนะครับ ห้าบนนะครับ นี่ครับสามตัวนะครับผมเก้าห้าแปดก็จะเป็นห้าเก้าห้านะครับ สอง ห้าเก้าสองนะครับนี่ครับผมเกือบแตกนะครับ เกือบแตกสามตัวนะครับ เป็นเพราะมีสูตรหนึ่งสูตรนะครับอย่างละสูตรที่หลุดไปนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของสูตรนะครับนะครับเพราะเป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าเรามองนะครับมองวิถีรวมเราจะเห็นว่าสูตรทั้งสองสูตรบนและล่างนั้นนะครับ นะครับถือว่านะครับแนวทางไม่ได้หลุดใดๆนะครับเอาละครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยในส่วนของเราพัฒนา อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นส่วนของหน่อยก็นะครับมีเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ